ทุกคนคะแตงโมลูกใหญ่เบอเริ่มขนาดนี้ลูกละแค่50ลีลาหรือว่า40
ลูก
บาทไทยเองคือลูกมันใหญ่จริงๆนะคะถูกขนาดนี้ซื้อไปสักลูกก็แล้วกัน
เอาลูกไหนดีครับพี่สาว มีลูกใหญ่กับลูกเล็กลงมาหน่อย
เอา
แต่ราคาเท่ากันนะครับ
หน่อย
งั้นก็เอาลูกเล็กค่ะถ้าลูกใหญ่นะเดี๋ยวรถเข็นพี่จะรับน้ำหนักไม่ไหวเดี๋ยวจะพังเอาน้องพ่อค้าก็เลือกให้พี่เลยนะเอาลูกหวานๆกรอบๆนะคะ
ได้เลยครับ
ให้วัยรุ่นโยนมาเราจะเอาใส่ถุงให้พี่สาวคนสวยเอง
เดี๋ยว
งุยขอบใจนะจ๊ะเกิดมาสวยมันก็ดีอย่างเงี้ยนี่จะตังลูกละ50นะ
พี่สาวผมเอาใส่รถเข็นให้เลยไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาทับผักพี่เดี๋ยวพี่ทำเอง
มาค่ะทุกคนวันนี้บานาน่าจะมาผ่าแตงโมที่ไปซื้อที่ตลาดสดตุรกีนะคะ จากคลิปล่าสุด คือลูกนี้เป็นลูกที่เล็กที่สุดแล้วนะคะ มันยังมีลูกใหญ่กว่านี้อีก ในราคา 50 ลีราหรือว่า 40 บาทไทย คือมันราคาเดียวกันหมด แต่ว่ากล้วยเอาลูกเล็กที่สุดเพราะว่ามันใส่รถมาไม่ไหว มันไม่ไหว เอาลูกแค่นี้แหละ ลูกแค่นี้ก็คือแบบใหญ่มากแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาลองผ่าให้ดู ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าจิ้มไปแบบนี้ปุ๊บ มันจะ อุ้ย ว้าวมีความแบบ มีความแตกอุ้ยแตกไปครึ่งนึงแล้ว มันลูกใหญ่นะมันก็เลยต้องแบบ อุ้ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยอ่ะทุกคน แค่นี้เขาก็จะพร้อมที่จะแบบว่า มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอย่าเพิ่งไปลูก มาดูไป ดู แดง ถึงจะไม่ได้แดงมากแบบมันก็แดงนะ เฮ้ยมันไส้ไม่ล้มด้วยว่ะ เฮ้ยมันไส้ไม่ล้มด้วยนะดูดิ แต่มันไม่ได้แดงมากอ่ะเพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่อ่ะทุกคนมันไม่ได้ไซส์เหมือนของไทยเราอ่ะ คือทุกอย่างที่เนี่ยทั้งผักผลไม้มันไซส์ใหญ่หมดไง คือแบบว่าอนูความแบบอนูของมันอ่ะมันก็เลยใหญ่ไปด้วยไงมันก็อาจจะไม่ได้แน่นเหมือนของที่ไทยเรานะคะ เดี๋ยวมันลองผ่าชิมแบบว่าสักหน่อย ผ่าชิมสักหน่อยแบบว่า ชิ้นหนึ่งว่ามันจะแซ่บไหมชิมให้ทุกคนดู อุ้ย my god my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนกล้วยซื้อมาทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะกล้วยถึงมาผ่าเนี่ยเพราะว่า มันยุ่งๆในช่วงเนี้ยก็เลยแบบว่า ไม่มีเวลากินก็กลัวอยู่ว่าเอามาไว้นานมันจะเสียหรือเปล่ามันจะแบบไส้ลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลอง มาสัก ลูก มาผ่ามา กินสักไส้หนึ่งดู มาค่ะทุกคน หวาน หวานมาก อากาศร้อนแบบนี้มันต้องแตงโมนี่แหละ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เย็นนะเดี๋ยวกล้วยจะผ่าไปแช่ตู้เย็นไว้ให้อาริฟ อาริฟเลิกงานมาจะได้กิน โอ้ย ขอหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกัดไปอีกมั้ง ปากจะเปื้อน ว้าวสุดยอด สดชื่นอ่ะ สดชื่น สุดยอด แตงโมตุรกี แต่ว่า มันก็มีล้มนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเลือกไม่ดีดวงไม่ดีอ่ะมันก็จะแบบ แก่แล้วมันไส้ล้มไงแต่ว่าเนี้ยกล้วยให้พ่อค้าสุดหล่อเลือกให้ แล้วด้วยความอานิสงส์ที่กล้วยก็เป็นคนสวยไงพ่อค้าก็เลยเลือกลูกดีๆให้กล้วย <sighs> คนสวยก็เงี้ยคนสวยก็ต้องได้รับสิ่งดีๆ <laughs> แล้วก็ได้รับแตงโมแซ่บๆ แซ่บมาก ทุกคน ปกติกล้วยจะไม่กินเม็ดนะกล้วยจะเอาเม็ดออกแต่วันนี้ไม่เป็นไรวันนี้อารมณ์ดีกินหมดเลย <laughs> แล้วทีเนี้ยจะกินยังไงหมดสองคน หรือว่าจะเอาไปแบ่งคุณป้าข้างบ้านด้วยนะ ไม่เป็นไร โอเคไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ